อันความตายนั้นแขนข้อทุกบาดย่างตื่นขึ้นมายามเช้า เห็นหน้าแล้วจังว่ายัง นี่เป็นบทความคำกล่าวเป็นคำสอนของผู้เฒ่าผู้แก่ทางภาคอีสานไว้พร่ำสอนบุตรหลานตลอดเวลาว่าการดำรงชีวิตก็อยู่ด้วยความไม่ประมาทพลาดพลั้งให้ระลึกถึงเสมอว่าเรายืนอยู่บนเส้นแห่งความตายสวัสดีครับพี่น้องชาว ส่องผีแล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้นะครับท่านอาจจะเปิดสลับการฟังนะครับก่อนนอนสำหรับคนที่นอนหลับยากนะครับ มาพูดเรื่องราวมาแสดงความเห็นมาฟังกันนะครับ อย่างเช่นภรรยาของผมก็ชอบฟังเรื่องเล่าต่างๆแล้วก็นอนเคลิ้มหลับไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะมาพูดวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอในเรื่องของความเป็นความตายนะครับคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับความตายนะครับหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอของผมมาแล้วนะครับ ก็มีหมวดป๋องนะครับหมวดป๋องที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะแกก็มาเล่าว่าแกเองก็เคยเสียชีวิตเคยน็อกถือว่าถึงขั้นตายเลยก็ว่าได้ หมวดป๋องเนี่ยอายุน้อยกว่าผมอยู่ประมาณ 5-10 ปีเนาะทำงานอยู่ที่เดียวกันแกเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับ ในการ ออกกำลังกายของแกเนี่ยแกเป็นคนค่อนข้างจะมีความมุ่งมั่นอย่างเช่นการวิ่งอย่างเงี้ยการเทสร่างกายประจำ3 เดือนในแต่ละครั้งเนี่ยตัวแกเองจะวิ่งไม่เคยตกนั่นก็คืออยู่ในอันดับ 1 ถึง 3 ตลอดแกไม่ยอมแพ้ใครนะครับในการวิ่ง3ไมล์5ไมล์นะครับนี่ก็เป็นความชอบอีโก้ส่วนบุคคลในการออกกำลังกายนะครับนอกจากวิ่งแล้วแกยังชอบว่ายน้ำเป็นชีวิตจิตใจนะ หลังจากวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นแกก็จะลงไปที่ชายหาดถ้ามันยังไม่มืดนะก็จะ ไปว่ายน้ำสักชั่วโมงหนึ่งนะ นี่เป็นกิจวัตร การออกกำลังกายของหมวดป๋องดูผิวเผินแล้วเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงมากนะครับไม่น่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่ได้มาโชว์ให้เราเห็นนะครับว่าเราเป็นโรคนั้นโรคนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการตรวจสุขภาพทุกปีนะครับแต่ในระหว่างนั้นก็อาจจะมีโรคอีกโรคหนึ่งโรคอยู่ในมุมมืดที่เรามองไม่เห็นเช่นโรคหัวใจนะครับเป็นโรคที่ตรวจยากมากวันหนึ่งนะครับหมวดป๋องแกเล่าว่าหลังจากที่แกวิ่งนะครับตอน 4 โมงเย็นนะครับช่วง 5 โมงเย็นเนี่ยยังไม่มืดนะครับแกก็เลย กะว่าจะ ลงทะเลไปว่ายน้ำต่อสัก1 ชั่วโมงนะครับในระหว่างที่เดินไปตามหาดทรายจะไปลงน้ำ นะครับแกเกิดอาการหน้ามืดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับ แล้วก็มันก็ แกเล่าว่ามันวืบนะครับแล้วหัวแกก็ทิ่มลงนะครับทิ่มลงที่หาดทรายที่ทรายหาด ที่ หาดแห่งนั้นนะครับจากนั้นภาพที่แกมองเห็นเนี่ยมันดับมืดไปเลย นะ แกบอก มันวืบไปเลยเหมือนประหนึ่งแก ตายไปแล้วรู้ไหมครับว่าแกฟื้นที่ไหนนะครับแกรู้สึกตัวที่โรงพยาบาลโชคดีที่ตรง ชายหาดนะครับมีประชาชนผู้คนมาเล่นน้ำทะเลกันก็ เยอะพอสมควรนะครับมีคนเห็นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีทันเวลามันทำให้แก คิดนะครับแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวแกหลังจากนั้น แกก็ขอตรวจนะครับตรวจร่างกายโดย ละเอียด มีการ TC สแกนอะไรบ้างครบทุกอย่าง จนหมอวินิจฉัยได้ว่ามันเป็นลักษณะของโรคหัวใจนะครับ แต่ต้องตรวจให้ละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเป็นโรคหัวใจแบบไหนนะครับลักษณะของโรคหัวใจเนี่ยมันเป็นภัยเงียบนะครับมันเป็นภัยเงียบที่ตรวจยากมากชนิดหนึ่งนะครับ หลายๆคนนะครับที่ อายุนะครับ45 ปีขึ้นไปหรือ50 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ โรคพวกนี้มันจะมา เยี่ยมยามนะครับมันจะมาเยี่ยมเรานะครับ ลักษณะของโรคหัวใจก็ไม่ไล่ตั้งแต่ ถุง โรค เส้นเลือดนะครับตีบตันนะครับไขมันตีบตันในเส้นเลือด โรคลิ้นหัวใจรั่วบ้างโรคหัวใจพองโตบ้างหลายๆอาการของหัวใจ แม้กระทั่ง ระบบไฟฟ้าในหัวใจ ผิดปกตินะครับคือในหัวใจมันจะมีไฟฟ้าใช่ไหมครับมันจะมีไฟฟ้า ในการทำงานของหัวใจ อย่างกรณีเคสของภรรยาผมก็เป็นโรค ไฟฟ้าหัวใจ ผิดปกตินะครับไม่เท่ากันทั้ง4ห้องนะครับก็มีการติดเครื่องกระตุกหัวใจ เวลาเกิดช็อกกระทันหันเครื่องก็จะทำงานกระตุกหัวใจให้ฟื้นขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะส่งโรงพยาบาลได้ทันนั่นคือการกู้ชีพนั่นเองแต่ว่าเราติดเครื่องกู้ชีพด้วยไฟฟ้านี่ก็ใช้ เงินพอสมควรนะครับใช้เงินพอสมควรเครื่องหนึ่งก็ประมาณ 400,000 นะครับในกรณีของหมวดป๋องเมื่อแกตรวจพบว่าแกเป็นโรคหัวใจแล้ว ก็ ทางหมอก็ให้ยานะครับรักษาตามอาการนะครับ แกก็รู้สึกว่า แกฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยน่าจะเป็นบุญบารมีหรือวาสนาอย่างหนึ่งนะครับ แกตัดสินใจลานะครับลาผู้บังคับบัญชา15วันไปอุปสมบทโดยที่ไม่ได้บอกใครเลยในที่ทำงานนะครับแอบไปบวชเงียบๆด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับจากการรู้สึกว่า ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ นะ ในความเชื่อของแกแกว่าแกตายไปแล้ว แล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ผมก็พยายามที่จะแอบถามแกอยู่นะว่าช่วงที่จอมันดับไปอ่ะ รู้สึกไหมว่ามีวิญญาณออกจากร่างกายหรือว่าออกไปไหนมาไหนไหมแกบอกว่ามันไม่รู้สึกอะไรเลย มันมืดไปเลย มันเงียบไปเลย รู้สึกอีกครั้งก็คือตื่น นะครับช่วงที่ฟื้น ที่โรงพยาบาลนะครับนั่นคือการรู้สึกตัวแต่การรู้สึกตัว ตอนที่วูบไปน่ะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยมืดไปเลย อันนี้คือ สิ่งที่ ผู้หมวดป๋องแกเล่ามาจากประสบการณ์นะครับ บังเอิญวันนั้น ผมไปที่วัดนะครับ ช่วงที่แกลาบวช ไปเจอแกกวาดลานวัดอยู่ ตกใจ ถามว่าเอ้า ใช่หมวดป๋องจริงหรือเปล่าเนี่ย มาบวชตั้งแต่เมื่อไหร่ แกบอกว่า มาบวชได้ สัปดาห์หนึ่งแล้ว ลาบวชนะ15 วัน ผมถามว่าทำไมไม่บอก พรรคพวกไม่บอกเพื่อนร่วมงานเลย แกบอกว่า ไม่ได้เจตนาที่จะบวช ในความคิดอย่างอื่น เป็นการบวชเพื่อทำให้ จิตใจเรามีความ เขาเรียกว่าอะไรไม่ฟุ้งซ่านไม่มีความเชื่อมั่น หลังจากที่รู้สึกว่าตัวเองได้สูญเสียชีวิต ไปแล้วครั้งหนึ่งตายแล้วฟื้นแกบอกงี้ เมื่อเกิดศึกออกมานะครับแกก็ กลายเป็นคนธรรมะธรรโมอีกคนหนึ่ง แล้วก็ แกไม่ได้หยุดอยู่กับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ หมวดป๋องเองแกก็พยายามค้นคว้าค้นหาหมอทางเลือกด้วยนะครับ โดยมี นายทหารเกษียณหลายๆท่านแนะนำแกมาว่า ให้ไปหาหมอน้องที่บ้านค่าย เป็นหมอสมุนไพรที่เก่งมากคนหนึ่ง คนที่เคยเข้าโรงพยาบาลแล้วรักษาไม่หาย หรือว่ายังอาการทรงตัวอยู่ก็จะไปต่อยอดที่หมอน้อง นะครับ หมอน้องนะครับเป็นหมอสมุนไพรที่บ้านค่ายนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะครับเลยจากตัวเมืองไปประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ แกปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นสมุนไพรนะครับรอบบ้านพักของแกเลย เสร็จแล้วก็มาปรุงเป็นยารักษาคนตามอาการอย่างเช่นคนที่เป็นโรคเบาหวานต้องกินตัวนี้คนที่เป็นโรคกระดูกต้องกินตัวนี้ คนที่เป็นโรคหัวใจโรคไตต้องกินตัวนี้แกจะปรุงไว้เป็นสูตร แกจะรักษาพยาบาลโดยการจับชีพจร เหมือนเราดูในหนังจีนนะครับจับชีพจรแล้วก็ จับเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ดูว่า ลักษณะของหัวใจมันเต้นยังไงนะครับเลือดลมมันไหลยังไง แกก็จะรู้นะครับว่าเรามีอาการนี้เกิดมาจากไหน ผมเองก็จากคำแนะนำของผู้หมวดป๋องผมก็ไปเหมือนกัน นะครับ หมอน้องนี่คนจะมาหาแก รู้สึกว่าจะมาจากต่างจังหวัดก็เยอะนะ ถ้าเกิดช่วงไหนคนเยอะๆแกก็จะรับคนป่วยแค่60คนนะก็ต้องจับบัตรคิวนะครับ แต่ถ้าไปวันราชการก็ไม่ต้องจับบัตรคิวนะ วันราชการแกจะอยู่ถึงเที่ยงนะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ผมก็เลือกไปวันราชการเหมือนกันเพราะไม่ต้องไปจับบัตรคิวไม่ต้องไปเข้าคิวนานเต็มที่ก็ 2-3 คน นะครับก็รู้สึกว่า ก็โอเคนะเพราะว่าผมเป็นโรค nephrotic syndrome ก็คือ โปรตีนรั่วนะครับคือไตของผมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาโปรตีนไปเลี้ยงในร่างกายได้คือมันขับออกมาทางปัสสาวะ รักษากันมาเป็น10 กว่าปีแล้ว ซึ่งทางหมอทางแผนปัจจุบัน เขาบอกว่าโรคนี้มันไม่หายหรอกมันก็เป็นๆหยุดๆเพราะว่าสภาพของไตเรามันเสื่อมนะครับอาการต่อไปก็ถ้าเสื่อมมากๆก็จะเป็นโรคไตวาย เขาเรียกว่าไตวายเรื้อรังนะครับ ถ้าเป็นหนักมากกว่านี้ไตไม่สามารถฟอก ไม่สามารถที่จะ ฟอกของเสียได้ ก็ อาจจะถึงขั้น ฟอกไตได้โดยเครื่องฟอกไตเทียมโดยไตเทียมอย่างนี้ทุกสัปดาห์อย่างนี้ซึ่งคนอายุมากๆเราจะเห็นหลายๆคนไปฟอกไตนะครับ ทีนี้ผมก็ต้อง มีโอกาสผมก็ต้องไปปรึกษาเหมือนกันนะครับ หมอน้องบอกว่า อาการของคุณเนี่ยไม่รุนแรงมาก กินยา2 ขวดหายเลย ผมก็ลองเอามากิน2 ขวดมันก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นจริง นะครับแต่หายไม่หายก็ต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ โดยการเช็คร่างกายเพราะว่าผมต้องไปตรวจเลือดเช็คร่างกายกับหมอแผนปัจจุบัน ทุก4 เดือน3 เดือน2 เดือน ตามแต่อาการที่หมอนัดนะครับตรวจเลือดโดยละเอียดนะครับ ซึ่งผมจะดูค่าเลือดผมตลอดเวลา นะ อันนี้ก็เป็นการรักษาตัวอย่างหนึ่งพูดถึงหมวดป๋องนะครับ ต่อนะครับ ที่แกเชื่อมั่นกับหมอน้องเพราะว่าแกได้กลับไปพาบิดาของแกนะพ่อของแกเนี่ยที่จังหวัดอุบลนะครับบินมาที่ระยองเลยเพราะว่าพ่อแกเนี่ยป่วยอายุมากนะครับเป็นโรคชราคือขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วเดินไม่ได้แล้ว เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วแกตัดสินใจนะครับ บินไปรับพ่อมานะครับเหมารถตู้มานะครับแล้วก็ มาหาหมอน้องจากคนป่วยติดเตียงนะครับทุกวันนี้พ่อแกปั่นจักรยานได้ <laughs> อายุ80กว่า90 91ปีมั้งแกบอก91ปั่นจักรยานนะ อ๋อ81ปีอายุ81ปีปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านเลยตอนนั้นนะออกกำลังกายได้เนี่ยจากคนที่เดินไม่ได้แกเลยเชื่อมั่นในหมอน้องว่าจัดยาได้ถูกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่คนนะครับแต่เขาจะเก่งมากๆในการรักษาคนที่เป็นโรคเบาหวานอย่างนี้นะครับไปหาหมอน้องเยอะนะครับอันนี้ก็พูดถึงหมอสมุนไพรเป็นสมบัติของคนไทยมาแต่โบราณโบราณนะไม่ใช่หมอผีนะครับหมอน้อง ผู้หมวดป๋องแกถามว่าแกอยากจะศึกษาพวกนี้สามารถมาเรียนรู้ได้ไหมหมอน้องแกบอกว่าคนที่จะเรียนรู้เป็นหมอสมุนไพรได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมีบุญบารมีวาสนาเหมือนกันต้องอยู่ในศีลกินในธรรมมาเป็นเวลา10ปีนะครับเพราะว่าการรักษาโรคทางเลือกเนี่ยก็จะต้องใช้ทั้งความเมตตากรุณานะครับทุกอย่างนะครับมาประกอบกันและก็ความมุ่งมั่นในการค้นคว้านะครับความเชื่อนะครับในการรักษาด้วยสมุนไพรเนี่ยการปรุงยาที่ไม่เกินไม่ขาดพอดีพอดีทำอย่างไรนะครับอันนี้คือเป็นคำพูด ที่หมอน้องแนะนำมาแล้วก็แกมองปุ๊บแกก็รู้เลยนะว่าคุณน่ะทำไม่ได้หรอกถ้าคุณจะศึกษาจริงๆนะคุณต้องไปศึกษาธรรมะให้จิตใจมันนิ่งก่อนแกบอกอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็นคำพูดของหมอน้องและก็แกเองนะครับหากใครจะไปจับผิดไปเถียงว่า เป็นรักษาทางโรงพยาบาลดีกว่าแกก็ไม่ติดใจนะแกก็บอกว่าถ้าคุณเชื่อมั่นโรงพยาบาลคุณก็ไปทางโรงพยาบาลส่วนของตัวของแกเนี่ยจะรักษาเฉพาะคนที่ เชื่อมั่นว่าสมุนไพรช่วยได้นั่นก็คือไปโรงพยาบาลแล้วมันไม่หายนะครับก็มาหาแกได้นะแกก็ ทำให้คนสามารถที่ดำรงชีวิตปกติได้มาหลายเคสแล้วนะครับ นี่เป็นเรื่อง ที่น่าเชื่อถือได้นะครับหมอสมุนไพรนะครับไม่ใช่หมอผีแต่ถ้าเป็นหมอผีเนี่ย สำหรับผมนะตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ตัดทิ้งไปได้เลย นะครับแล้วก็จะไม่เข้าใกล้ด้วยเพราะว่าพวกนี้หมอผีเนี่ยเขาจะเรียนทั้งเรื่องไสยศาสตร์เรื่องคุณไสยมาเรื่องมนต์ดำมาเขาสามารถที่จะแกล้งเราได้เขาสามารถที่จะทำร้ายเราได้หากเราไปต่อต้านไปดูถูก เขาฉะนั้นทางที่ดี ถ้าเป็นหมอผีหมอธรรม หมอร่างทรงอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่เชื่อ เราไม่หลงงมงายเราอยากเข้าใกล้เลยคนพวกนี้นะครับ เราหลีกเลี่ยงไปห่างๆคำพระพุทธเจ้านะครับบอกว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับอย่าเข้าไปต่อล้อต่อเถียงนะครับเหมือนคำพูดว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอย่างเงี้ยถ้าไปเจอคนพาลแล้วก็เราก็ไม่ต้องคบนะครับเราก็หลีกไปนะครับ เราก็หลีกไปเช่นกันถ้าเราไม่เชื่อหมอผีหมอดูเราก็อย่าไปเข้าใกล้เขาอย่าไปให้เขาพูดมาแล้วมันมากระทบกระเทือนจิตใจเราว่าอู้มันคัดค้านมันไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้หลีกเลี่ยงเลยดีกว่านะครับหาภูมิประเทศที่เหมาะสมกับเราดำรงชีวิตอยู่นะครับพระพุทธองค์บอกว่าอยู่ในภูมิประเทศที่เหมาะสม นะตามหลักของศาสนาในเรื่องของการวูบนะครับ การตายแล้วฟื้นเนี่ย เคสพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเสมอไปนะครับ มันอยู่ที่บุญญาธิการอยู่ที่วาสนาอาจจะไม่ถึงคราวตายก็มีนะครับ แต่ที่เรามาพูดก็เพื่อเป็นการสติ เป็นเครื่องสังวรใจนะครับในกรณีเคสของหมวดป๋องเนี่ยกรณีคนที่ ชอบออกกำลังกายนะครับ อย่างหมวดป๋องอย่างผมเนี่ย ชอบออกกำลังกายชอบวิ่งอย่างนี้ผมจะวิ่งทีก็5กิโล10กิโลเพื่อซ้อม มาราธอนซ้อมมินิมาราธอนอย่างนี้บางทีเราต้องคิดนะครับเราต้องสังวรไว้ว่าอายุเรามากแล้วนะ ถ้า เราไปทำอะไรที่มันเกินขีดความสามารถสิ่งที่มันสะสมในร่างกายคือความร้อน ความร้อนมันจะสะสมนะเวลาเราวิ่ง จะสังเกตเห็นเราวิ่ง10กิโลเนี่ยเหงื่อออก1กิโลเลย แต่ข้างในมันยังร้อนระอุอยู่ ก่อนวิ่งหลังวิ่งมันก็จะต้องมีการวอร์มให้ ความร้อนที่มันอยู่ข้างในมันเย็นลงเย็นลงเย็นลงจนเป็นอุณหภูมิปกติของร่างกาย เราจะสังเกตเห็นคนหลายๆคนเสียชีวิต จากการออกกำลังกาย อย่างเช่นมีหลายๆข่าวนะครับที่เราเห็นออกไปวิ่งตอนเช้า กลับมานั่งพัก แล้วก็น็อกตายไปเลยอย่างนี้บางคนกลับมานอนต่อก็ตายนะครับอันนี้คือ เขาไม่ได้ warm down หรือว่าอาจจะไม่เพียงพอ คือสิ่งที่มันสะสมอยู่ข้างในมันยังกรุ่นอยู่ มันอาจจะทำให้ช็อกได้นะครับ การช็อกมีอยู่ ใหญ่ๆหลักๆเลยนะครับสำหรับคนออกกำลังกายเนี่ย มีอยู่2แบบนะครับ แบบหนึ่งเป็นโรคหัวใจแบบที่2เนี่ยอันตรายกว่านั่นคือการช็อกหรือการน็อกไปด้วย เส้นเลือดในสมองแตก นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดอะไรก็ในสมองเนี่ยมันแตก พอเส้นเลือดในสมองแตก ก็ไม่สามารถที่จะนำเลือดนำออกซิเจน เข้าไปเลี้ยงสมองได้ ทำให้สมองตายแล้วก็น็อกไป นะครับถ้าปั๊มหัวใจขึ้นหัวใจมีชีพจรเต้น สัญญาณชีพมาแต่สมองไม่ทำงานก็จะกลายเป็นเจ้าชายนิทราไป นะครับปี2ปีก็ เสียชีวิตเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้บังคับบัญชา เคยสนิทกับผมอยู่คนหนึ่งนะครับแต่ท่านอายุมากแล้ว ถ้า เทียบปัจจุบันน่าจะ70กว่าแต่ว่าแกเสียชีวิตไปในช่วงที่ยังไม่เกษียณ นั่นคือแก ชอบเตะบอลนะครับเตะฟุตบอลนะครับ การเตะฟุตบอลเนี่ยนะครับ นักกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันจะมีทั้งวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งช้า speed ใส่ลูกบอลเพื่อจะแย่งชิงลูกบอล จากฝ่ายตรงข้ามช่วงที่ speed อายุเรามากเนี่ยอายุ 40-50 ขึ้นเนี่ย จะไป speed ใส่เด็ก18 ปีเนี่ย มันคนละชั้นกันนะครับ เขา speed ความเร็ว เรา speed ความเร็ว20เราไป speed ใส่เขาจะปั๊มให้มันทันเขาเนี่ยต้องความเร็วมันต้องใกล้เคียงกันแต่ร่างกายเรามันรับไม่ได้มันเกิดทั้งความร้อนในร่างกายและก็ความเครียดในสมอง เครียดที่จะ กูจะเอาลูกบอลให้ได้เนี่ยพอวิ่งไปเหนื่อยๆมากๆหายใจไม่ทัน สูบฉีดระบบหัวใจสูบฉีดไม่ทันมันร้อนมาก บางคนล้มกลางสนามบางคนเดินออกมาข้างสนามมานั่งพัก ไม่บอกใคร ว่าตัวเองเหนื่อยมากๆเลยนะกลัวเสียศูนย์มานั่งพักแล้วก็หลับน็อกไปเลยก็มี เกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก ที่ผมคบมานะ ตายไป3 คนนะ คน ใกล้ชิดกันคนรู้จักกันใน2นะครับอีกคนหนึ่งก็ห่างๆนะครับแต่คนล่าสุดเนี่ย ที่ทำงานด้วยกันเป็นรุ่นน้องคนนี้ไม่ตายนะครับ เป็นเพียงเส้นเลือดฝอยมันแตกนะครับเกิดจากอาการตีบตันนะครับคนนี้ พอช็อกปุ๊บ ปั๊มหัวใจรถพยาบาลจอดอยู่ข้างๆเนี่ย มีพยาบาลอยู่ก็เลยรอดนะครับ รอดและทุกวันนี้ก็ปกตินะครับส่วนเพื่อนผมอีกเคสหนึ่งนะครับกรณีเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย ก็คือทำงานขุดดินอยู่ข้างบ้านเนี่ยปลูก ผักผลไม้อยู่เนี่ยปลูกผักปลูกสวนอยู่ข้างบ้านหน้าบ้านเนี่ยเกิดอาการ เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนจะอ้วกหัวทิ่มเลย โชคดีที่สุดเลยก็คือ เมียเจอนะครับเมียอยู่หน้าบ้านเจอกำลังทำกับข้าวอยู่จับหามขึ้นรถแล้วก็วิ่งส่งโรงพยาบาลได้ทันภายใน15นาทีนะไม่งั้นก็ อาจจะไม่รอด แต่ว่า15นาทีก็ยังถือว่าช้านะครับ เพื่อนผมคนนี้ก็ ไม่ถึงขั้น สิ้นนะครับไม่ถึงขั้น วูบหลับไปนะครับ ก็คือ ฟื้นขึ้นมาทัน และทุกวันนี้ก็ ยังต้องฝึกร้องเพลงไก่จ๋าอยู่นะ จากเคยร้องเพลงคล่องๆแล้วก็ต้องมาไก่จ๋าทีละตัว <laughs> แล้ววันๆหนึ่งก็ แทบจะไม่รู้เรื่องแหละชีวิตของตัวเองเป็นยังไงไปทำงานก็รู้ว่าไปทำงานอยู่นะครับ แต่ก็ แบบภาพมันเบลอๆนะครับภาพมันเบลอนะในสมองมันเบลอ ก็คือ ถ้าบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ลาออกลาออกไปเลย คือในสมองเขา ไม่ใช่เขาไม่อยากออกนะ เขาอยากออกอยู่นะ แต่เขาก็คิดไม่เป็นแล้ว นะครับรู้แต่ว่าเช้าไปทำงานเย็นกลับเช้าไปทำงานเย็นกลับให้ทำงานอะไรก็ทำจะเขียนใบลาออกก็ไม่รู้แล้วว่าเอ้ยกูจะทำอะไรกูจะลาออกยังไงลาออกเพื่ออะไร อย่างเงี้ย นะ อันนี้เป็นอาการ after shock หลังจากเส้นเลือดในสมองแตกอันนี้คือคนฟื้นขึ้นมาแล้วก็ คือคนที่รักษาทัน เขาบอกเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยถ้าล้มตึ้งลงไปเนี่ย ถ้าคนเห็นสามารถปั๊มหัวใจขึ้นมา ให้หัวใจเต้นภายใน7นาทีเนี่ยเลือดมันจะวิ่งขึ้นสมอง7นาที15นาทีแต่ถ้าเกิน15นาทีไปแล้ว ในสมองไม่มีออกซิเจนแล้ว นะครับโอกาสตายสูงนะครับ แต่กรณีวืบหรือดับด้วยโรคหัวใจนะครับ หัวใจหยุดเต้น ฟื้นขึ้นมาเลือดสูบฉีดขึ้นสมองปกติ อันนี้โอกาสฟื้นสูงกว่าอันตรายน้อยกว่า เส้นเลือดในสมองแตกนะครับหลายๆคนนะครับ คนสูงอายุที่ล้มในห้องน้ำบ้างหลังบ้านบ้างไม่ใช่ลื่นนะครับไม่ใช่ประมาทเดินลื่นเดินพลาดพลั้งนะ ส่วนมากจะเป็น วูบด้วยอาการ เลือดไปสูบฉีดหัวใจไม่ได้ หรือไม่ก็เส้นเลือดฝอยแตกอย่างนี้มันก็วืบล้มลงในห้องน้ำไม่ได้ลื่นนะครับบางคนบอกว่าพื้นห้องน้ำต้องไม่ลื่นต้องอะไรไม่ใช่ เป็นเพราะว่า อาการของร่างกายเขานะครับ ฉะนั้นคนที่อยู่ในครอบครัว ถ้ามีคนสูงอายุอยู่ด้วย ทุกคน จะต้องรู้จักการ ทำปั๊มหัวใจการกู้ชีพขั้นต้นขั้นพื้นฐาน นะครับอย่าให้ ไปถึงโรงพยาบาลก่อนถึงกู้ชีพนะครับให้กู้ชีพก่อนขึ้นรถไปโรงพยาบาล อย่างน้อยก็ให้หัวใจมีชีพจร มีสัญญาณชีพฟื้นขึ้นมาก่อน นะครับแต่ ถ้าไม่มีใครทำเป็นเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องสุดวิสัย นะครับเท่าที่เห็นมาเข็นไปถึงห้อง ICU เขาก็เข็นออก นะ ก็คือคุณไปถึง ICU มันไม่หายใจแล้ว มีทางเดียวก็คือเข็นไปโรงเย็น ใช่ไหม นี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับ ว่า เราจะทำอะไรนะครับให้เราพึงสังวรไว้นะครับ เหมือนคำกล่าวที่คำว่าที่กล่าวไว้ว่า ความตายนั้นแขนข้อทุกบาดยาง ตื่นขึ้นมาย่ามเศร้า เห็นหน้าแล้วจังว่ายัง สำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้อย่าลืมนะครับฟังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับ ฝากสนับสนุน น้องใหม่นะครับช่องส่องผี Channel วันไหนที่เราไม่ได้ออกสนามวันไหนที่เราไม่ได้ไปถ่ายทำวิดีโอ นะครับเราก็จะมาทำคลิป เรื่องเล่านะครับเพื่อเป็นสารคดี เป็นเรื่อง พูดจากันกล่อมให้ท่านได้หลับฝันสบายมีสาระ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม